มอร์แกนตำหนิเมสซี่ ปล่อยมาร์ติเนซล้อเลียนเอ็มบัปเป้ พิธีกรคนดังทวิตตำหนิจอมทัพฟ้าขาว ที่ปล่อยให้ดาวยิงเปแอสเชโดนล้อเลียนทั้งๆที่เป็นเพื่อนร่วมทีม เพียร์ส มอร์แกน พิธีกรชื่อดังทวิตข้อความตำหนิเลโอเนลเมสซี่ ที่ปล่อยเอมิลิโน มาร์ติเนซล้อเลียนคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ทั้งๆที่เป็นเพื่อนร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง ในงานฉลองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอาร์เจนตินา เหล่านักเตะฟ้าขาวต่างฉลองแชมป์กันอย่างสุดเหวี่ยง ทว่ามีประเด็นที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เมื่อนายประตูแอสตันวิลล่าล้อเลียนดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส ด้วยการนำภาพใบหน้าแปะใส่ตุ๊กตาแล้วขึ้นรถแห่ฉลอง ทำให้มอร์แกนออกมาวิจารณ์มาร์ติเนส รวมถึงเมสซี่ที่ปล่อยให้เอ็มบัปเป้ถูกล้อเลียนอย่างน่าอับอาย ทำไมเมสซี่ถึงปล่อยให้มาร์ติเนสล้อเลียนและสร้างความอับอายให้เอ็มบัปเป้แบบนั้น พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่ เปแอสเช มันแปลกและดูไม่งามเลย สำหรับทั้งสองคนมีประเด็นกันก่อนหน้านี้ หลังเอ็มบัปเป้เคยให้สัมภาษณ์ก่อนทัวร์นาเมนต์ว่าทีมอย่างบราซิลและอาร์เจนตินาไม่เจองานยากในรอบคัดเลือก และฟุตบอลอเมริกาใต้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับยุโรป จนมาร์ติเนสเคยออกมาตอบโต้ก่อนนัดชิงมาแล้ว ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ